อ้าว ต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณจิณณ์ จิณณะครับ สวัสดีครับเรียนเชิญเลยฮะ ลำดับต่อไปครับ คุณทับทิมอัญรินทร์ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับคุณชิงชิงคริษฐาครับ เรียนเชิญบนเวทีเลยครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่า5ท่านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่จะมีส่วนร่วมนะครับกับกิจกรรมของ The Blue Carpet Show for UNICEF นะครับอยากจะให้แต่ละท่านเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์อย่างไรนะครับผมกับ การเป็น Friends of UNICEF บ้างเริ่มที่คุณเป๊กก่อนแล้วกัน ครับผม
ครับผม ก็ มีโอกาสร่วมงานกับ UNICEF หลายครั้งแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ไปลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ผมไปมา 3 ที่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไนจีเรีย เอ๊ะ
ผมจำได้ที่หนึ่งนะเคนยาด้วยใช่ไหมฮะเคนยา
เคนยาครับเคนยาครับ
ครับผม
เคนยาครับ แล้วก็ ที่เคนยาเนี่ยนะครับ คือเขาลำบากมากจริงๆนะครับคือเขา
ครับ
น้องๆเนี่ยครับ เด็กๆเนี่ยนะครับคือขาดสารอาหารกัน
ครับ
ทั้งประเทศเลย
อืม ครับ
ไม่มีอะไรจะทาน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ ป่วยเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับต้องแบบว่าลำบากมากๆนะครับ
ครับ
ส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยก็ ครอบครัวของน้องๆเนี่ยลำบากมาก
ครับ
คือน้องต้องนอนในเล้าไก่
โอ้
ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปหางานทำตอนช่วงโควิดก็ไม่มีงานทำ
ครับครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดผมได้ไปที่ ชุมชนคลองเตยมานะครับ
ครับ
ก็ เป็นช่วงที่ลำบากมากสำหรับน้องๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า น้องๆไม่มีโอกาสที่จะได้มีของเล่น
อืม
นะครับ ขาดการศึกษานะครับ แล้วก็ เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับเพราะอยู่ในชุมชนมันไม่มีอะไรแบบว่าปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
ครับ เออ
ก็ดีใจนะครับที่ได้ไปเห็นสิ่งเหล่านั้นมา แล้วก็ได้มาถ่ายทอดนะครับ
ครับ
ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของน้องๆแต่ละคน
โอ้ ครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เผื่อว่าทุกคนจะช่วยเหลือกันไม่มากก็น้อยอะครับ
อ๋อ
ครับผม
จะได้ช่วยกันต่อไปด้วยนะครับผมเห็นบอกว่ามีส่วนในการช่วยทำ
ต่อไปครับผม
Magic Box ใช่ไหมฮะไปให้มอบให้กับน้องๆในชุมชนคลองเตยด้วย
ใช่ครับก็เป็น Magic Box นะครับ
ครับผม
ที่ผมได้ช่วยแบบว่าแพ็ค
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ช่วย นำไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าใน Magic Box เนี่ยครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตามในวันที่
ครับ
2
ถึงจะได้รู้ เพราะว่าชื่อก็ฟังดูน่าลุ้นแล้วใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ
มันเป็น Magic Box นะฮะ
Magic Box ครับ Magic Box ครับ
มันต้องมีอะไรที่พิเศษอยู่ข้างในแน่นอน
ครับผม
สำหรับน้องๆนะครับผมอ่ะคราวนี้มาต่อกันที่คุณมิวนะฮะหรือว่าน้องมิวนะครับผม
ครับ
พูดถึงส่วนร่วมในกิจกรรมของ The Blue Carpet Show for UNICEF สักนิดหนึ่งครับ
ก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดี แฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็ สำหรับผมเองนะครับผมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับยูนิเซฟอันนี้เป็นปีที่ 2 ครับ ก็มีการโชว์ตอนปีที่แล้วแล้วก็ของปีนี้
ครับ
คือปีนี้เนี่ยเนื่องด้วยวันที่ 2 ผมติดภารกิจต้องไปต่างประเทศก็เลยอาจจะมาร่วมโชว์ไม่ได้
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมาช่วยโปรโมทในวันนี้ครับผม
อืมครับ
ก็ต้องบอกว่า อย่างที่พี่เป๊กบอกไปคือ ทั่วโลกมีเด็กๆที่ขาดแคลนเยอะมาก เนื่องด้วยปัญหาครอบครัวเนื่องด้วยปัญหาของสังคมที่เขาเติบโตมาอะไรเงี้ยครับผมทำให้แบบมีเด็กๆที่มีปัญหา
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าทางยูนิเซฟเนี่ยช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้ดีมากๆในเวลาที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็พอมีโอกาสปุ๊บเรารู้สึกว่าอยากมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเด็กๆเหล่านั้นให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม ครับ อืม
มีการศึกษาที่ดีขึ้น มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้สังคมของเขาเนี่ยดีมากขึ้นด้วย
ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นส่วนของน้องมิวนะฮะที่ร่วมงานกับยูนิเซฟมาก็ในปีนี้เป็นปีที่2แล้วด้วย
ครับ เป็นปีที่ 2 ครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณน้องมิวมากนะฮะนอกจากคุณเป๊ก น้องมิวแล้วนะครับผมวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากคุณจินคุณทับทิมแล้วก็คุณชิงชิงนะฮะก็เป็นตัวแทนของฝั่งนักแสดงจากทางช่อง 7 HD นะครับผมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยเป็นยังไงบ้างเล่าความรู้สึกให้เราฟังหน่อยเริ่มจากใครดีฮะเอาคุณจินก่อนไหม ครับผม
คือสวัสดีครับ โอ้โห ขอเสียงดังกว่านี้ได้ไหมฮะ300บวกเข้ากล่องอะครับ
300บวกข้าวกล่องเหรอ
ครับผมแซวเล่นนะครับ
<laughs> ครับผม
พี่เต๋อครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ
ครับ
คือผมก็รู้สึกว่าพอมาอ่านรายละเอียดจริงๆอะ ผมแบบ respect มาก
ครับผม
แล้วก็แบบรู้สึก impact กับตัวผมมาก
เราให้รู้เนาะถือเลยเนาะว่ายูนิเซฟสิ่งที่ยูนิเซฟทำให้กับเด็กๆทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับผมรู้สึกว่าคือเราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วครับอย่างปลูกฝังมาจากคุณแม่
ครับผม ครับ
แต่พอเราทำแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
ยูนิเซฟอะได้ย่อทั้งหมดเพื่อมารวมเป็นยูนิเซฟ
ครับ
ซึ่งทีเนี้ยพอเรามาทำกับยูนิเซฟกลับกลายว่าเราได้ช่วยเหลือทั่วโลก ผมก็เลยรู้สึกว่า
โอ้
ผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ยูนิเซฟแล้วก็ขอบคุณช่อง7ด้วยครับ
ครับผม
ที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้
โอ้ โอ้น่ารักมากเลยโอ้เอาเสียงปรบมือให้น้องจินด้วย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ่าต่อมาเป็นใครดีทับทิมหรือใครดีฮะ
<laughs> ทับทิมกันได้ค่ะ
อ่ะ
ก็สวัสดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ค่ะสำหรับทีมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับทางยูนิเซฟ
ครับผม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางยูนิเซฟก็ได้เชิญมาแล้ว แต่ว่าทีมก็ติดภารกิจไปทำงานที่ต่างประเทศเช่นเดียวกันก็เลยไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้
ครับ ครับ อ๋อ
ครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยเพราะว่าทับทิมอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับทางยูนิเซฟอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็โดยส่วนตัวเป็นคนที่สนับสนุนยูนิเซฟมา
อ๋อ ครับ
หลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
พอครั้งนี้มีโอกาสก็เลยแบบดีใจมาก
ซึ่งจริงๆเห็นบอกว่าเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กอยู่แล้วที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือพร้อมไปกับยูนิเซฟ
ใช่ค่ะคืออย่างหนึ่งเนี่ยที่ทีมทำมาตลอดก็คือในส่วนของการแบบเป็นจิตอาสาอย่างที่ทุกคนเห็นอีกหนึ่งบทบาทของทีม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทีมมีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือ หรือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ส่งต่อความช่วยเหลือไปยังน้องๆ หรือทุกคนที่ขาดแคลนหรือคนที่ประสบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่เราอยากจะให้ความร่วมมือด้วยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะสานต่อตรงนี้ด้วยอยู่แล้วค่ะ
ก็ได้ช่วยเหลือด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มความฝันของเราที่อยากจะช่วยเหลือมาตลอดด้วย
ใช่ค่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขของอาทิมด้วยดีกว่า
นะฮะ ครับ
เราเวลาเราได้มีโอกาสได้ไปมอบความสุขให้กับทุกคน เราก็ได้ความสุขนั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกัน
โอ้น่ารักมากเอาเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะ
อ่ะมาที่น้องชิงชิงบ้างนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ น้องชิงชิงปีนี้ก็เป็นปีแรกหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะเป็นปีแรกที่ได้ร่วมงานกับยูนิเซฟค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ก็ชิงขอเชิญชวนดีกว่า ก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ชิงเชื่อว่า
ครับ
จากที่เราช่วยกันเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะส่งผลให้แบบเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็มาช่วยเหลือกันเยอะๆนะคะ
ครับผมอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราให้ตัวแทนหรือว่าคนละประโยคก็ได้นะฮะเรียนเชิญทุกคนนะครับมาชม The Blue Carpet Show ที่จะมีขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคมทางช่อง 7 HD นะฮะช่วยฝากเรียนเชิญกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน เริ่มจากใครดีอ่ะเริ่มจากคุณเป๊กแล้วกันฮะ Friend of UNICEF ครับผม เชิญเลยฮะ อ้าว คุณเป๊กให้คุณจินก่อนเนาะได้โอเค
ครับผม โอเคมาครับ ครับผม ครับผมก็วันที่2นะครับก็จะมีหนังสั้นด้วยครับ
ครับ
หนังสั้นนะครับที่ทำขึ้นมาพิเศษครับมีพี่เป๊กผลิตโชคแล้วก็มีพี่มีนพิชยาครับแล้วก็มีน้องเข้มหัสวีด้วยครับจะมาคอย
อืม ครับ อ๋อ
เล่าเรื่องราวของการช่วยเหลือครับของยูนิเซฟด้วยครับ
ครับผม อืม ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ
เป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึง
เป็นไฮไลท์ใช่ครับ
line up ศิลปินที่จะมาร่วมในงานไปนะฮะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นจะมีหนังสั้นด้วย ครับผมครับ
ค่ะก็ภายในงานนะคะก็คืออยากจะเชิญชวนให้ทุกคนรับชมกันถ่ายทอดสดทาง
อ่ะ ครับ
ช่อง 7 HD ของเรานะคะในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น 2 ชั่วโมง แห่งความสนุกสนานเต็มอิ่มมีความสุขกันอย่างแน่นอนนะคะตั้งแต่เวลา
ครับ
6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ อยากจะฝากด้วยแล้วก็แน่นอนว่าครั้งนี้นะคะ มีอาตุ๋ยกับอาไก่รับหน้าที่เป็นพิธีกรเหมือนเดิมแล้วก็
ครับผม เช่นเคยครับ
ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมีเพื่อนๆนักแสดงจากช่อง
ครับผม
7 HD ค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกเรา 3 คนด้วยนะคะ จากตัวแทนจากช่อง
ใช่ครับ
7 HD ก็คือเราจะเป็นอีกหนึ่งกำลังในการที่เราจะสุ่มเบอร์โทรศัพท์โทรกลับไปเซอร์ไพรส์ขอบคุณพี่ๆใจดีที่บริจาคให้กับ
ครับ ครับ อ๋อ
UNICEF ด้วย
โอ้น่ารักมากเลยนะฮะวันที่2กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ในงานนะคะจะเจอกับโชว์ของศิลปินพิเศษต่างๆนะคะ ก็จะมีพี่เป๊กด้วยแล้วก็พี่อาตอบนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี Trinity แล้วก็ศิลปินต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ครับผมอ่ะ คุณเป๊กกับคุณมิว ฝากอะไรสักนิดนะฮะถึงวันที่2เอาแค่ประโยคเดียวก็ได้ แบบมาดูกันนะอะไรแบบเนี้ย
โอเค 6 โมงเย็นครับ
บอกเวลานะฮะ ถึง2 ทุ่มนะ
เจอกัน6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับ กับพวกเรานะครับ แล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะครับ มิวไปไหมครับ
คือผมไม่ได้ไปครับผม
อ๋อไม่ได้ไปเหรอ
มิ วติดงานไปต่างประเทศครับ
ดูพี่เป๊กเลยครับ
นะครับดูได้ทางไลฟ์นะครับ
เราดูไลฟ์ผ่านไลฟ์
ที่
มีช่องเจ็ดมีช่องเจ็ดครับพี่
ช่อง 7 HD ครับ
HD ครับ
ผมนี่ลุ้นจนมือสั่นเลย
ฮะ
แล้วน่ารักอะเขา
ต้องกด 35ด้วยนะครับ
support กันเองด้วยนะ นะฮะ ก็ไปดูไลฟ์ผ่านไลฟ์ได้นะครับผมน้องมิวเห็นน้องมิวบอกว่าไม่อยู่ฝากไปสักประโยคนึงแล้วกันเชิญชวนหน่อย
อ๋อ โหแค่ line up ศิลปินก็สุดยอดมากๆครับผมทั้งศิลปินและก็นักแสดงที่มาร่วมงานก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้า ต้องบอกว่าไม่เหลือบากว่าแรงก็ถ้าช่วยน้องๆได้ก็ ร่วมกันช่วยกันนะครับผมเหมือนเราได้ทำบุญร่วมกันด้วย ฝากด้วยนะครับทุกคน
นี่ก็เป็นศิลปิน 5 ท่านนะครับที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ซึ่งก่อนอื่นตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันบนเวทีนะแต่ขอเสียงกรี๊ดดังๆแล้วก็เสียงปรบมือนะครับให้ กับ 5 ศิลปินที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่ามาด้วยใจจริงๆ น่ารักมากๆนะฮะ และสำหรับกิจกรรม The Blue Carpet Show for UNICEF ครั้งที่ 4 นะครับรวมพลังสนุกสร้างสุขเติมฝันไม่ได้มีแค่กิจกรรมในวันนี้ และวันที่ 2 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับผมตลอดเดือนมิถุนายนนี้มีศิลปินอีกมากมายที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้ผ่านแอปพลิเคชันอย่าง JOOX นะฮะกับกิจกรรมJOOX Room นะครับชื่องาน Teddy Blue JOOX Room Live นะฮะเราจะมีไลฟ์ร่วมกับศิลปินหลายท่านเลยนะครับอ่ะมาฟังกันให้ดีๆว่ามันจะมีใครบ้างนะครับผมวันเสาร์ที่ 18 ที่ถึงนี้นะครับผมเวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มพบกับออฟแล้วก็กันนะครับ ส่วนวันจันทร์ที่ 20 นะครับ 6 โมงถึง 1 ทุ่มพบกับ BNK48 น้องน้ำใสมาอยู่แล้วก็น้องเอิญนะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทาง UNICEF นะครับก็จัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้ไปพบกับศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบแบบใกล้ชิดด้วยนะฮะ เร็วๆนี้กับกิจกรรมชื่อ Teddy Blue Photo Studio นะครับ ก็จะได้เจอศิลปินเยอะแยะมากมาย ทั้งน้องอัพ น้องปูน ออฟโรส สกาวงรวีนะฮะ ก็รอติดตามกัน อ่ะผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็น่าจะ happy กันนะครับผมแล้วก็ได้รับความสุขกันอย่างเต็มอิ่มเลย แน่นอนว่าได้รับความสุขแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยส่งความสุขกันต่อด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะทุกคนยังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนได้นะครับ กับ UNICEF กับ Merchandising ของเรา Teddy Blue Collection นะครับผมสามารถเข้าไปทาง www.unicef.or.th นะฮะ /bluecarpet หรือว่า www.centraltime.com/bluecarpet หรือว่าร่วมบริจาคกับ UNICEF นะฮะอีกหนึ่งวิธีก็คือวิธีการโอนสแกนนะฮะผ่าน QR code ของเรา ใครที่ชมในไลฟ์อยู่ตอนนี้เนี่ยเราขึ้น QR code ให้ ซึ่งสามารถช่วยบริจาคได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งกับ UNICEF ได้นะครับผม ก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็สามารถไปในเพจ UNICEF Thailand ได้เลยนะฮะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งแบ่งปันยิ่งสุขใจนะครับ ลำดับต่อไปนะฮะก็เข้าสู่ Photo Session เลยแล้วกันนะครับสำหรับศิลปินทั้ง 5 ท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้กับพี่ Teddy Blue ของเรานะครับ อีกหนึ่งกล้องนะครับ ขออนุญาตอีกหนึ่งเฟรมนะครับผมขออนุญาตร่วมเฟรมด้วยวันนี้มาร่วมงานในฐานะพิธีกรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับศิลปินของเราด้วยนะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณเคเคนะครับหรือว่าคุณคยอนจองคิมผู้อำนวยการองค์การยูนิเซฟประเทศไทยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์นะครับรักษาการกรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD ครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพิชัยจิราธิวัฒน์กรรมการบริหารกลุ่มเซ็นทรัลครับ ขออนุญาตเรียนเชิญดร.ประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอัชราตั้งมติธรรมรองประธานกรรมการบริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณทวีราบฤทธาภิรมย์กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวณิชาอัตถวิบูลย์วงศ์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนครับ ท่านสุดท้ายนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณอรพินลิ้มธนานุรักษ์นะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมบายคอนเน็กจำกัดครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Photo Session หรือว่ารออีกสักพักหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ช่วยเหลือนะฮะในกิจกรรมครั้งนี้ขอบคุณช่อง 7 HD นะครับบริษัทกลุ่มเซ็นทรัล บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนบริษัทโมบายคอนเน็กจำกัดนะฮะขอบคุณ partner ของเราทุกท่านขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินที่มาร่วมงานกับเราอีกสักครั้งหนึ่งฮะ ขอบคุณคุณเคครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับ The Blue Carpet Show นะครับครั้งที่ 4 for UNICEF เจอกันวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ที่ช่อง 7 นะฮะ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มไลฟ์กันนะครับพร้อมกับศิลปินรวมไปถึงหนังสั้นและอีกเยอะแยะมากมายส่วนร่วมอื่นๆในงานนี้ก็ยังสามารถซื้อ merchandising เพื่อช่วยเหลือนะครับเด็กๆทั่วโลกไปพร้อมกับ UNICEF ได้นะครับกับ Teddy Blue Collection เอาละฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมแล้วก็ศูนย์การค้า Central World แล้วก็รวมไปถึงทุกคนที่รับชมผ่านทางเพจ UNICEF Thailand ด้วยนะครับผมเต๋อรัตนันท์วันนี้ทำหน้าที่พิธีกรเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมสวัสดีครับ